เสียงท่องมนต์จากหลุมดิน ค่ำคืนปลายเดือนสิบ ทุ่งนากว้างสุดสายตาเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมหนาวพัดหญ้าแห้งดังซ่าเป็นระยะระยะ กลางฟ้าไร้แสงดาว มีแต่เมฆทึบดำเคลื่อนตัวช้าๆ ปิดทับพระจันทร์จนหมดสิ้น อากาศเย็นเยือกเกินกว่าปกติ ราวกับใครแอบปรับลมหายใจของโลกให้ขาดอุ่น ตรงกลางทุ่งนั้น มีบ้านไม้ร้างตั้งอยู่ โครงหลังคาเอียงเกือบพัง แผ่นไม้ฝาผนังบิดงอเสียงดัง เอียด อาด ทุกครั้งที่ลมพัด เถาวัลย์หนาเกาะรัดเสาทุกต้น เหมือนสัตว์ร้ายกำลังรัดเหยื่อจนหายใจไม่ออก หลังบ้านมีพื้นที่แปลกตา พื้นดินวงกลมที่ถูกหญ้าขึ้นรก แต่ดูเหมือนเคยมีใครขุดแล้วกลบเร่งๆไว้ ร่องแตกเล็กๆกระจายรอบๆ เหมือนเคยมีบางสิ่งดิ้นพยายามจะออกมา เด็กวัยรุ่นสี่คนเดินฝ่าความมืดเข้ามา บอย ถือไฟฉายเก่าๆ ที่ไฟกระพริบวูบวาบเหมือนจะดับ นัดก้มหน้าถือมีดพกในมือจนเหงื่อซึมออกเต็มฝ่ามือ ฝนแซงทำกล้า เอามือกอดอก พยายามยิ้ม แต่ริมฝีปากสั่น แก้ม ตัวสั่นจนฟันกระทบกัน ก๊อกแก๊กตลอดเวลา นี่ไง หลุมที่เขาเล่ากัน บอยกระซิบ พลางส่องไฟไปที่พื้น แสงไฟกระพริบสะท้อนหญ้ารกๆ เงาดำพาดเป็นเส้นเหมือนนิ้วมือยื่นขึ้นมาจากดิน กลิ่นดินโชยขึ้นมาแรงผิดปกติ กลิ่นเปียกชื้นผสมกลิ่นคาวเลือด เหมือนมีซากสัตว์เน่าอยู่ใต้พื้นดิน ทุกคนขมคอทันที ไม่เห็นมีอะไรนี่หว่า ก็แค่ดินเก่าๆ ฝนหัวเราะหยัน แต่เสียงแหบสั่นจนไม่มีใครเชื่อว่าเธอไม่กลัว กลับกันเถอะ มันไม่ดีเลย แก้มพูดตาแดงก่ำเหมือนจะร้องไห้ ก่อนใครทันขยับ บรรยากาศรอบตัวเงียบลงอย่างประหลาด เสียงจิ้งหรีด กบเขียดที่เคยดังสนั่นทั่วทุ่ง หายไปในพริบตา เหลือเพียงเสียงลมพัดผ่านซี่ไม้บ้านร้าง วืด วืด จากใต้หลุมดังขึ้นเสียงแรก แผ่วเบาเหมือนคนแก่หายใจติดขัด ฮึม ฮึม ต่อด้วยเสียงท่องมนต์ที่ไม่ใช่ภาษาไทย ไม่ใช่บาลี ฟังไม่ออกว่าเป็นภาษาอะไร มันต่ำ ลากยาว คล้ายเสียงคนกลืนโคลนในคอแล้วพยายามพูด ครืด ครืด แสงไฟในมือบอยกระพริบแรง แสงส่องให้เห็นว่าพื้นดินตรงกลางหลุมกำลังขยับยวบยวบช้าๆ เหมือนมีอะไรหายใจอยู่ใต้ดิน นัดตัวแข็งทื่อ ใบหน้าเริ่มซีด เฮ้ย นี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วว่ะ แก้มเอามือปิดหู น้ำตาไหลพราก อย่าฟัง อย่าฟังเสียงมัน แต่เสียงกลับดังขึ้นเรื่อยๆ ทีละชั้น ทีละเสียง ราวกับมีคนหลายสิบคนกำลังสวดมนต์พร้อมกัน เสียงสอดประสานกันจนทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะ ห้ามเหยียบหลุม ห้ามเหยียบหลุม เสียงเหมือนกระซิบแทรกเข้ามาในหัวทีละคำ ราวกับไม่ได้มาจากอากาศ แต่มาจากในอกของพวกเขาเอง บอยพยายามหัวเราะกลบเกลื่อน แต่ริมฝีปากแข็งจนพูดแทบไม่ออก เขาก้าวไปยืนตรงกลางหลุมหนึ่งก้าว พรืดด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 ืด ผืนดินยุบตัวลงทันทีเหมือนดินทรุดใต้ฝ่าเท้าของบอย ลมหนาวพุ่งวูบขึ้นมาจากหลุม พร้อมเสียงท่องมนต์ที่เปลี่ยนจากแผ่วเบาเป็นดังสะท้อนก้องทั่วทุ่ง สี่คนนั้นสะดุ้งเฮือก หัวใจแทบหลุดจากอก และนั่นคือจุดเริ่มต้นของฝันร้าย
เสียงดินพรืดที่ยุบตัวใต้ฝ่าเท้าบอย ดังสะท้อนก้องไปทั่วทุ่ง เหมือนโลกทั้งใบกำลังหายใจแรงๆขึ้นมาจากข้างใต้ แสงไฟฉายที่ส่องวนไปมาทำให้บรรยากาศรอบๆหลุม ดูเหมือนมีเงาคนหลายสิบยืนล้อมอยู่ ทั้งที่จริงๆ มีเพียงเพื่อนทั้งสี่คนเท่านั้น มือจากใต้ดิน ดินที่ยวบลงไม่เพียงแต่ยุบตัว แต่เริ่มปริแตก เสียงกรอบแกรบดังเหมือนกระดูกหัก จากนั้นมือสีซีดซีดมือหนึ่ง ค่อยๆโผล่ขึ้นมา นิ้วผอมเรียวยาวผิดปกติ เล็บดำยาวเกือบสองขอบ กรีดดินขึ้นมาอย่างเชื่องช้า ตามมาด้วยมืออีก และอีก ภายในไม่กี่วินาที มือมากกว่าสิบก็ทะลุดินขึ้นมาเหมือนหนอนดินหนีไฟ บางมือเหี่ยวย่นเหมือนคนแก่ที่ตายมาแล้วหลายสิบปี บางมือซีดจนมองเห็นเส้นเลือดคล้ำเขียว บางมือแห้งกรัง เลือดแข็งติดเล็บ และบางมือเล็กนิดเดียว เหมือนของเด็กทารก พวกมันตะปบข้อเท้าบอยพร้อมกัน เล็บยาวจิกลึกจนเลือดไหลซึม บอยกรีดร้องสุดเสียง ช่วยกูด้วย มันดึงกูลงไปแล้วว่ะ ความพยายามช่วยเหลือ นัดพุ่งเข้าไปคว้าแขนเพื่อนสุดแรง จนเส้นเลือดบนข้อมือปูด ฝนรีบช่วยอีกแรง เสียงฝนสั่น ดึง ดึงมันขึ้นมา แขนทั้งสองแทบจะหลุดจากบ่าเพราะแรงดึงสวนกัน แต่แรงจากข้างใต้ มันไม่เหมือนแรงของคน มันหนักและเหนียวแน่นเหมือนโคลน ผสมกับมือร้อยมือกำลังฉุดพร้อมกัน แก้มยืนห่างออกไป ตัวสั่นจนแทบยืนไม่อยู่ เธอเผลอเงยหน้ามองลงไปในหลุม ดวงตาในดิน สิ่งที่เธอเห็นทำให้เธอแทบหยุดหายใจ ในเงามืดของดินที่แตกออก เธอเห็นดวงตาเป็นสิบสิบคู่ ดวงตาเหล่านั้นขาวซีด บางคู่เหลืองคล้ำ บางคู่แดงฉาน ไม่มีการกระพริบ ไม่มีเปลือกตา เหมือนถูกบังคับให้ลืมตาตลอดกาล สายตาทั้งหมดหันขึ้นมามองพร้อมกัน มองทะลุขึ้นมาจากใต้ดิน ตรงสู่สายตาแก้ม แก้มกรีดร้องเสียงหลง อย่ามองมัน อย่ามองตา เธอเอามือปิดหน้า น้ำตาไหลพราก ขาอ่อนจนแทบจะทรุด เสียงสวดมนต์ต้องห้าม ทันใดนั้นเสียงท่องมนต์ที่ดังแผ่วมาตั้งแต่แรกก็ดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เพียงหนึ่งเสียง เป็นหลายสิบเสียงซ้อนกัน เสียงผู้ชายทุ้มต่ำ เสียงผู้หญิงแหลมสูง เสียงเด็กเล็กๆ แหบพร่า เสียงคนแก่สั่นกระท่อนกระแท่น ทั้งหมดสวดประสานกันเป็นจังหวะที่ไม่สมบูรณ์ ราวกับบทสวดที่ถูกฉีกกระจากจนวิปริต เสียงนั้นไม่ได้แค่ดังในอากาศ แต่มันแทรกเข้ามาในหัว ทำให้หูอื้อ หัวใจเต้นผิดจังหวะ เลือดในกายเหมือนจะหยุดไหล นัดกัดฟันแน่นเลือดกบปากเพราะกัดแรงเกินไป เขาตะโกนก้องว่า ไม่ กูไม่ปล่อยเพื่อนกู ทันใดนั้นเสียงสวดทั้งหมดหยุดลง เหลือเพียงเสียงเดียว เสียงผู้ชายแก่ห้าวๆลึกๆ ดังขึ้นมาจากใต้ดินว่า ใครเหยียบหลุมข้าจะต้องอยู่แทน ทุกคำกดทับลงบนอกเหมือนหินหนัก บีบคอจนหายใจไม่ออก และเมื่อประโยคจบลง พื้นดินรอบๆบอยก็ทรุดฮวบลงไปอีกครั้ง คราวนี้ร่างเขาถูกดึงลงไปถึงเอว เลือดพุ่งกระเซ็นเปื้อนเสื้อเพื่อนทั้งสอง เสียงกรีดร้องของบอยยาวโหยหวน สะท้อนก้องในความมืด ตึง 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 เสียงฝ่ามือหลายสิบตะปบพื้นดินรอบๆหลุมดำสั่น เหมือนพยายามปีนขึ้นมา แสงไฟฉายที่ตกอยู่ข้างๆ กระพริบทีๆก่อนดับวูบ เหลือเพียงความมืดสนิท ในความมืดนั้น มีเพียงเสียงร้องของบอย กับเสียงหอบหายใจสั่นกลัวของเพื่อนๆ
ความเงียบหลังเสียงกรีดร้อง เสียงกรีดร้องของบอยถูกกลืนลงไปในดินพร้อมกับร่างของเขา เหลือเพียงเสียงพรืด พรืดของดินที่ปิดตัวเองช้าๆ เหมือนแผลที่กำลังสมาน พอทุกอย่างเงียบลง ความเงียบครั้งนี้ไม่ใช่ความสงบ แต่เป็นความเงียบอึดอัด ราวกับอากาศหยุดไหลเวียน ลมหายใจของนัดกับฝนหอบทีดัง ฮ่า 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 แก้มกอดเข่าร้องไห้สะอึกสะอื้น เสียงดังไม่ต่างจากเด็กเล็ก แต่แล้ว กลิ่นในอากาศก็เปลี่ยนไป กลิ่นที่ไม่ควรอยู่ตรงนั้น กลิ่นคาวเลือดสดที่ฟุ้งเมื่อครู่จางหาย กลับถูกแทนด้วยกลิ่นเหม็นสาบเน่าของศพเก่าๆ มันเป็นกลิ่นที่มีทั้งเปรี้ยวขมและกลิ่นแอมโมเนียแรงจนแทงจมูก ทำให้ฝนสำรอกน้ำลายออกมาโดยไม่รู้ตัว นัดกัดฟันแน่นจนเลือดซึมออกมาตามไรฟัน ความกลัวเริ่มทำให้เขาควบคุมร่างกายไม่ได้ ทุกคนรับรู้ตรงกันโดยไม่ต้องพูดว่า บอยอาจจะไม่ได้ตาย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเลวร้ายกว่านั้น เงาร่างที่ไม่เหมือนเดิม ไฟฉายที่หล่นอยู่ใกล้หลุมกระพริบติดติดดับดับ แสงมันสาดไปยังริมหลุม ทุกคนชะงัด เมื่อเห็นเงาร่างหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้น บอย บอย ฝนเรียกเสียงสั่น น้ำตาคลอเบ้า หัวใจยังอยากเชื่อว่าเพื่อนกลับมา ร่างนั้นคือบอยจริงๆ เสื้อผ้าเปื้อนโคลน เลือดเกรอะกรังเต็มตัว แต่สิ่งที่ทำให้เลือดในกายของทุกคนเย็นวาบคือ ผิวบอยซีดจนเหมือนแสงจันทร์สะท้อนออกมาเอง ดวงตากลายเป็นโพรงกลวงมืดสนิท ไม่มีแม้แต่อานีดขาวดำ ผมเปียกชื้นห้อยเป็นปอย เหมือนเพิ่งขึ้นมาจากน้ำ มุมปากยกขึ้นเล็กน้อย กลายเป็นรอยยิ้มที่ไม่ใช่รอยยิ้มของคน บอยเอียงคอช้าๆ เสียงกระดูกคอกรอบ กรอบ ดังสะท้อนในความเงียบ เขาไม่พูดอะไร เพียงแค่ยืนมองทั้งสามคนอยู่เฉยๆ เสียงที่ไม่ใช่ของบอย แล้วเสียงท่องมนต์ก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันดังออกมาจากปากของบอยเอง อืม สู้ สู้ ครืด ครืน เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของคนเดียว แต่เป็นเสียงหลายสิบเสียงซ้อนกัน ดังออกมาจากลำคอเดียว มีทั้งเสียงเด็กเล็กแหลมสูง เสียงผู้หญิงร่ำไห้ เสียงชายแก่แหบพร่าผสมกันจนเหมือนมาจากกล่องเสียงของนรก นัดกับฝนเอามือปิดหู แต่เสียงยังทะลุเข้ามาในหัว แก้มกรีดร้องลั่น มันไม่ใช่บอยแล้ว ไม่ใช่บอยแล้ว ขณะที่บอยยืนท่องมนต์ เสียงดินรอบหลุมก็เริ่มดัง กรอบ แกรบ กรอบ แกรบ ผืนดินปริแตกออกเป็นร่องเล็กๆ และในเงามืดนั้น ดวงตาใหม่จำนวนมหาศาล ค่อยๆปรากฏขึ้นมา ไม่ใช่แค่สิบ ไม่ใช่ยี่สิบ แต่เป็นนับไม่ถ้วน ดวงตาซีดๆเหลืองๆคล้ำแดงก่ำเหล่านั้น ลืมโพลงขึ้นมามองพร้อมกัน เหมือนพื้นดินทั้งผืนเต็มไปด้วยร่างที่ถูกฝังทั้งเป็น และยังคงมีชีวิตอยู่ สายตานับร้อยจับจ้องตรงมาที่นัด ฝนและแก้ม เหมือนกำลังเลือกเหยื่อว่าจะเอาใครต่อไป ประโยคต้องห้าม เสียงท่องมนต์หยุดลงทันที เงาร่างของบายเงียบไป ก่อนริมฝีปากของเขาจะขยับ อีกสามต้องตามมาอยู่ด้วย คำพูดนั้นไม่ได้ดังออกมาเป็นเสียงเดียว แต่เป็นเหมือนเสียงพูดซ้อนกันนับสิบเสียง ทุกเสียงออกคำเดียวกัน ถ้อยคำที่กดทับจนร่างกายชา แข้งขาอ่อนเหมือนจะล้มทั้งยืน นัดกับฝนมองหน้ากันในความมืด พวกเขารู้แล้วว่า คืนนี้ไม่มีใครได้กลับบ้านครบสี่คนอีกต่อไป
ความพยายามหนี คำว่า อีกสามต้องตามมาอยู่ด้วย ยังดังก้องในหัว นัดคว้าแขนแก้ม ฝนคว้าแขนนัด ทั้งสามวิ่งหนีออกจากลานบ้านร้างสุดแรง ฝีเท้ากระแทกลงบนหญ้าแห้งดังกรอบ กรอบ กรอบ เสียงหอบหายใจถี่รัว เหมือนหัวใจจะระเบิดออกมา แต่ยิ่งวิ่งเท่าไหร่ เสียงท่องมนต์ก็ยังดังตามมาติดหู ไม่ใช่ดังจากด้านหลัง ไม่ใช่ดังจากใต้ดิน แต่ดังขึ้นมาจากข้างในกะโหลกของพวกเขาเอง เหมือนถ้อยคำถูกสักลงในสมอง หลุมใหม่ที่ผุดขึ้น แสงจันทร์สลัวลอดเมฆเพียงนิดเดียว สาดให้เห็นทางเดินแคบๆผ่านทุ่งหน้าโล่ง นัดมั่นใจว่าถ้าวิ่งให้สุดแรงคงออกไปสู่ถนนลูกรังได้ แต่เพียงไม่กี่ก้าวพื้นตรงหน้าก็ยุบหวบลงไป ดินทรุดตัวเปิดออกเป็นหลุมใหม่ ขอบหลุมแตกร้าว เสียงกรอบแกรบ กรอบแกรบ ดังเหมือนฟันกรามขบกัน ไม่นะ หลุมมันมันตามเรา แก้มกรีดร้องเสียงแตก พวกเขาเบี่ยงโตวิ่งไปทางซ้าย แต่ยังไม่ทันสิบเก้าหลุมใหม่ก็ผุดขึ้นอีก คราวนี้ใกล้เสียจนดินสาดกระเด็นใส่ใบหน้า มือซีดซีดผอมแห้งหลายมือ พุ่งทะลุขึ้นมา นิ้วเรียวยาวคว้าอากาศ เล็บดำแหลมกรีดฟ้า ฉุบ ฉุบ เหมือนกรงเล็บสัตว์ เงาบอยที่ซ้อนทับ ฝนเผลอหันกลับไปมอง แล้วหัวใจแทบหยุดเต้น ที่ริมหลุมแรก บอยยังยืนอยู่ ร่างซีด ดวงตากลวง แต่ที่ริมหลุมใหม่ เขาก็ยืนอยู่เช่นกัน ไม่ว่าจะหันไปทางไหน เงาร่างของบอยก็โผล่ขึ้นพร้อมกันทุกหลุม ทุกเงาเอียงคอช้าๆ เสียงกระดูกคอ ครอบ ครอบ ดังพร้อมกัน ปากของพวกมันขยับยิ้มกว้างขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นทุกปากก็ขยับ เสียงที่ดังออกมาไม่ใช่เสียงมนุษย์ แต่เป็นเสียงแตกพร่า ดังจากทุกทิศทาง เหมือนโลกทั้งใบกำลังพูดพร้อมกัน วิ่งไปเถอะ แต่ไม่มีทางรอด พื้นดินที่หายใจ
ทุ่งนาเริ่มสั่นสะเทือน เสียงครืด ครืด ดังใต้พื้น บางจุดดินทรุดตัวลงช้าๆ คล้ายรูจมูกที่สูดลมหายใจ บางจุดนูนขึ้นเหมือนมีร่างยักษ์คลานอยู่ใต้ดิน ก่อคลื่นเป็นวงๆไปทั่วทุ่ง นัดแทบขาดสติ เขาตะโกนลั่น แม่งจะกลืนทั้งทุ่งแล้ว ฝนสะอื้นตัวโยน น้ำตาไหลพรากไม่หยุด แก้มแทบล้มทั้งยืน ขาอ่อนแรง ร้องออกมาทั้งน้ำตา เราหนีไม่ได้แล้ว มันไม่ใช่แค่หลุม แต่มันคือดินทั้งผืน ดวงตานับพัน รอยแตกเล็กๆบนพื้นเริ่มปรากฏทุกทิศ และในรอยแตกนั้นเอง ดวงตาค่อยๆปรากฏขึ้นมา ดวงตาไม่ใช่สิบ ไม่ใช่ร้อย แต่นับพันดวง ตาเหลืองคล้ำ ตาซีดขาว ตาแดงฉาน ตาแตกเส้นเลือด ทุกคู่ลืมโพลงขึ้นมาพร้อมกัน จ้องตรงไปที่ทั้งสามอย่างไม่กระพริบ แสงจันทร์สะท้อนในในตาเหล่านั้นเป็นประกายวาวับ เหมือนทุ่งนากลายเป็นทะเลของสายตานับพันคู่ที่จ้องแต่เหยื่อ ประโยคจากทุกเงา บอย ทุกเงาที่ซ้อนอยู่ตามหลุม เงยหน้าขึ้นพร้อมกัน ดวงตากลวงว่างเปล่า เสียงกระดูกคอ กรอบ กรอบ ดังเหมือนสัญญาณเรียก และจากทุกปาก เสียงซ้อนทับกันจนโลกสั่นสะเทือน
ไม่มีใครหนีพ้น พวกมึงต้องอยู่แทน ความสิ้นหวัง เสียงหัวเราะต่ำๆของหมอธรรมดังสะท้อนรอบทุ่ง <laughs> ดินรอบตัวสามเพื่อนแตกออกเป็นเส้นๆ มือซีดๆนับร้อยตะปบขึ้นมา นัดดินสุดแรง เลือดซึมจากเล็บที่กรีดเพื้งจนฉีก ฝนกรีดร้องสุดเสียง น้ำตาไหลพราก แก้มสั่นงันงก เสียงร้องสะอื้นขาดห้วง ทุกคนถูกดึงลงทีละน้อย ทีละน้อย เหมือนโคลนหนืดกำลังกลืนทั้งร่างลงไป เงาบอยนับพัน ขอบฟ้าสลัวด้วยเมฆหนาทึบ แต่พริบตานั้นทุกคนเห็น บอยไม่ได้ยืนเพียงที่เดียว เขาปรากฏอยู่ทุกหลุม ทุกจุดที่มีรอยแตก ร่างบอยนับพันซ้อนทับกัน มองมาพร้อมกัน ทุกเงาเอียงคอ ครอบ ครอบ รอยยิ้มฉีกกว้างจนเกินมนุษย์ ทุกเสียงจากทุกปากพูดประโยคเดียวกัน ยินดีต้อนรับสู่กองทัพของเรา คำสาปที่เปิดเผย ในขณะนั้นเองเสียงหมอธรรมดังชัดเจนยิ่งกว่าเดิม เหมือนพูดอยู่ตรงข้างหู แต่ก้องสะท้อนทั่วร่าง ข้าไม่ตายเพียงลำพัง ข้าเอาวิญญาณคนที่ถูกบูชายัญมาเป็นเกราะ ทุกคนที่เหยียบหลุมนี้ จะถูกกลืนไปเป็นบริวาร และยิ่งมากเท่าไร กองทัพของข้าจะยิ่งขยาย
ทันทีที่ถ้อยคำจบลง พื้นดินทั้งผืนเริ่มหายใจ ยุบตัวเป็นหลุมและผุดขึ้นสลับกัน เหมือนมีสัตว์ร้ายมหึมาเคลื่อนอยู่ใต้แผ่นดิน ดวงตานับพันบนพื้นทั้งหมดลืมโพลง มองขึ้นพร้อมกัน ทุกคู่สะท้อนแสงจันทร์สลัววาววับ เหมือนทะเลแห่งนัยน์ตา การกลืนกิน นัดถูกดึงลงไปก่อน ร่างครึ่งตัวหายไปในดิน เลือดสาดกระเด็น ฝนดิ้นสุดแรง กรีดร้องจนเสียงแหบแห้ง แต่แขนเธอก็ถูกมือมากมายกระชากจนข้อไหล่หลุด แก้มพยายามคว้าเพื่อน แต่ขาตัวเองก็ถูกดึงลงไปช้าๆ เสียงร้องทั้งหมดค่อยๆ จมหายไปในดิน เหลือเพียงเสียง พรืด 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 ของดินที่ปิดตัวเอง เหมือนแผลสดที่กำลังสมาน ความเงียบที่น่าสะพรึง เมื่อทุกอย่างเงียบลง หลุมทั้งหมดก็หายไป ทุ่งนากลับเรียบสนิท เหมือนเดิม เพียงแต่บรรยากาศรอบๆหนักอึง และกลิ่นสาบเน่าไม่จางหาย ไม่มีใครเหลือ ไม่มีร่องรอยการดิ้นรน มีเพียงเสียงท่องมนต์เบาๆลอยมากับลม อืม ครืด สู้ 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 คืนนั้นไม่มีใครในหมู่บ้านเห็นนัด ฝนและแก้มกลับมาอีก ผู้เฒ่าที่รู้เรื่องเล่าจึงกล่าวเพียงว่า พวกมันไปอยู่ใต้ดินแล้ว และตั้งแต่นั้นมา ใครก็ตามที่กล้าเหยียบย่างสู่ทุ่งนาแห่งนี้ในยามค่ำคืน ต่างได้ยินเสียงท่องมนต์ต่ำๆลอยมากับลม บางคืนยังได้ยินเสียงร้องของเด็กวัยรุ่นทั้งสามผสมปนอยู่ในกองทัพเสียงนั้นด้วย